เพราะเรารักษาตรงนี้มาตลอดตั้งหลายสิบปีมาแล้ว หลักใหญ่เลยนะ ผู้เลี้ยงเนี่ยเขาก็เป็นผู้บริโภคเนื้อเหมือนกันนะฮะเขาไม่ต้องการนะฮะเขาถึง ไม่ใช้เลยการ ประเทศไทยเราผลิตได้ณปัจจุบันทุกวันนี้ไม่ใช่เฉพาะสารเร่งเนื้อแดงที่เราไม่ใช้นะฮะก่อนสู่ตลาดเนี่ยยาทุกชนิดแอนตี้ไบโอติกไม่มีตกค้างในเนื้อเลยนะครับไปตรวจมาตรฐานได้เลยอันนี้นะฮะ จนปัจจุบันเนี่ยเรารับรองได้เลยนะครับก่อนที่จะส่งลงฆ่าแต่ละตัวเนี่ยที่เราเลี้ยงมา6 เดือนจะได้สักตัวหนึ่งเนี่ยนะเขาต้องมีเอาเลือดเอาฉี่ไปตรวจก่อนที่จะไปส่งลงฆ่าตลอดถ้าเราไม่ใช้สารเรื่องเร่งเนื้อแดงนี่เรามาตรฐานสูงกว่าทั่วโลกอยู่แล้วฮะ สูงสุดนะฮะสูงสุดค่ะ สูงกว่าฮะสูงกว่าแล้วก็ของเรานี่ไม่ใช่สารเร่งเนื้อแดงที่ผมบอกไปแล้วไม่ใช่สารเร่งเนื้อแดงอย่างเดียวสารตกค้างทุกอย่างไม่มีเลยแอนตี้ไบโอติกก็ไม่มีฮะครับ